สามตัวตรง
มาทางนอกนั่งพี่
นั่นคือประพันธ์เขา
เหลือ
ลุงพันก็จะว่าลูกชายเรียกยากมา อืม
ตอนนี้ เอฟ ซี ก็บอกว่าลูก
มามา
กินข้าว
ขอบคุณหลาย
เขามากินน้ำกัน
มันกินข้าวซ้ำตายมั้ย
ว่าผมอยู่ร้อยเก้าปีเลยไม่อยู่น้อยแล้ว
โอ้นี่ไงอันเนี้ย
กินข้าวผัก
ผักกาดดอง
ไม่งั้นกินเลย
คิดว่าพุทราดองไม่ใช่แล้วนี่พุทราสดอยู่ในขวด
โอ้ยแบบ
บอกแล้วจ้ะ
เออสลัดขึ้นใส่
ของหนูบอก
พูดแล้วผมแล้วเอารถแกของพักไปก่อน
รถเราจะออกมาทางนี้ก่อน
เอาก็ตั้งไปทางเขาเลย
หนูแบ่งเป็นสองชุดทำไมคะมันได้รับทุกคน
ก่อนแล้วก่อน
เราเลยแบ่งเป็นสองชุดชุดละเก้าคน
ของหนู
อ้าวเจ้าลายก็มานี่
แม่
นั่งเป่าอยู่
ทีมแรก ของหนูทีมสอง
ชื่อมาก็เพาะแล้วป้าเอ้ย
แต่ว่าแม่ล่ำทีม
รถไฟทางจุฬาก็มีไม่กี่ชั่วโมงเลย
ล่ำคนละทีม
อ้าวอยู่บ้านไม่ได้ก็สี่แล้วเนาะ
ของหนูต่างหาก
กับปีกับพ่อได้เอ็ดมันนะ
ของหนูไม่ที่ต่างหาก
จ้ะ
ตัวผู้สองคุณแล้วอยู่คุณก็งาม
ครบแล้ว
งามจนงาม
แบ่ง
ไม่โอนเมื่อกี้มาจะจ้อยหน่อยได้
เก่าคนที่กัน
มานำมาแถวสวนยางแถวพระเจ้าอยู่ทีนี้โอนมาเลย
มันคนห้าม
ไม่มีมือเลย
บางคนก็ได้สองรอบแล้ว
มันบักอันนั้นหงหล่อเนาะบ่าวลาตีเลยเนาะหล่อจ้ะ
ที่ร่อน
มาก็ลอกมาเลยนี่ล่ะ
หล่อเถอะได้ไปหนังอาหาร
เออ
คือว่าบ่าวลาตี
แม่มาลูกคนนี้อันนี้มันไม่ได้นะ
เมนนั่นแล้ว
งามต้องร้อนลง
เมคันว่านุ่มยานซื้อน่ะ อืม
เอาตั้งซื้อมาได้ครบหมดเท่าไหร่
แล้วเหรอ หมดแล้ว
บอกออกมาเลย
จ้าพูดให้ยัง
รถไฟได้กลับมาตันทุกวัน
ไปยังพัน ให้มาตึก ให้มาตัดทางไป
ได้มาบางอาจละละวะละ
เขาจะละมือคืออะไรมาทางนี้นะ
เขา
ข้าวตั้งไว้
ไม่ห้ามไว้น้ำบอกบ่ออก
เบิ่งเออครับเออ
มีใส่เมื่ออาบน้ำนอนห้องผ่าแล้วว่าอะไร
โอ้ยบางอย่าง
จะให้จะเล่าให้แล้วจ้อยบ่หรอ
บอกรู้สึกอยู่ห้อง
เอาแล้วจอยหย่อนกันเบี้ยหายอยู่เว้ย
เออ
บอกนี่
นี่มันอยู่นี่
มีเข้านี่โหนด
มันจอยหย่อนอยู่น้ำเท่าแล้ว
บ่อะไร
หย่อนเบี้ยหาย หมดเมียเขาอีก
เมื่อไหร่แข่งขันบอก แข่งขันอยู่ไรบ่ให้ว่างเฮาในอยู่นอกบ่
ไหนอะไรเลยผมว่าทำห้องไหนผม
เออสมพอพ้นแล้วคนละส่วนสูงเนาะเขียนติดผนังแล้วแอบแอบอยู่โอ้เอาเลยเนาะไหล
ก็มาชอบเจ้าเจ้าชอบคนมัด มันมีเจ้าคนนักคุยแบบ
เออไปไม่เป็นก่อน
เราตั้งของกล้องผู้เดียวแล้วก็ไอ้บัตรมาผู้เดียวแหละพอมากันนั่งฟัง
นี่นี่ตู้รัดบัตรเหรอ ฝากแน่เด้อมันมันเหลาเร็วนะ
เจ้ามันข้าวไม่ได้
ต้มมาม่ากิน
แห่งจอยเกาตื่นเกาอีกโอ้
แม่เรียกเลยว่ามา
โอ้ตำมะฮุ่งแห้งแซ่บเนาะ ข้าวตำมะฮุ่ง
โยกพักเอาบนแซ่บ
กินกับ
โลพักกระแซบ
อืมรสสุด
แล้วก็มีเก็บแห้วและอมนครับเก็บผัก
ก็ไปกระพุกว่าท้องหน้าปลาก็เต็มอยู่เนาะบุกชุดสาย แบ่งครับไม่ได้ทำบอก ผมไม่ชอบ ก็หันละ
อยู่กับสมอน Channel นะคะ ดูลุงกินข้าวนะคะ
ต้องเรียกอยู่ทาง
สือหูแต่
มันไม่ลุ่มอ่ะ
รวมมันได้เห็นลุงไทยบ้านเนาะยุ่งเขาคักเลย
มันหวยออกเลย
ตัวเดียวกัน
ฟังไหม
มีที่เห็นแล้วเนาะมืออื่นเนาะ
วิ่งเลย
มันจะวิ่งแล้ว
บ่มันทุกอำเภอบ่ เหรอ
ที่เป็น
บ่มันทุกอำเภอบ่
เป็นเพื่อคำวิ่งแหลมเหรอ แหลมเลยเนี่ย
มันเลขตัวเดียวกันบ่ทั้งถุง
มันอ่ะไม่ใช่
ต่อเออเออ
ไม่นึกว่าหมายลุงหมายถึงไอ้เลขสองสอง สองสองเมื่อกี้
อืม
มันใกล้เคียงกัน
คล้ายๆกัน
อืม
ไม่ถ่ายอยู่
บ่ค่อยเราได้บ่
ขายหมดจ้า
ดูเห็นเห็นนี่บ่ยำยำมาพี่ไป
โอ้โหมันเลย
เต็มก็อยากมาพี่เลย
โอ้
เอาเสียสุดเจ้า
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ
ไหว
ดูเอาคลิปป้าเปิดกล้องแล้วทีนี้ ว่าเรื่องเอา
มาต้องวันลุงกินข้าวครับ
แล้วก็ซ่องเลยแล้วนี่ลุงก็กินแล้ว
บอกที่นี่เห็นหนัง
ไม่หรอ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวกินยัง
เรือเข้ามาเลยอืมพ่อออกแล้วก็เข้ามาแทน
เฮ้ยเด็กๆถอยถอย
ไอ้หมอน
ไปล้างนานเด้อ
กลับมาหมดอ่ะ
อ้าว มามามาคุณพี่ตะวัน เขามากินน้ำกันจ้า
ของมาฟังว่างเพื่อนน้อง
แล้วกลางคืน
ต้องมามองจอดมาใกล้มัน
ไปท่าไม้ดูมักสุดหรือว่าสุด
ผมปลาเป่าแล้ว
แหมดู มันก็ มันเล่นมันก็แซ่บเลย
ก็อันนี้แล้วอืมเอ้าอันนี้นี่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  ไก่
มันจองถุงไอ้มึง
นิกกี้ไปที่เรื่องเลยมือนี้นะคือไม่เห็นมันหรอกเลย
สดน้ำก็เกณฑ์
นิกกี้เห็นไหม
หาปลาทั้งนาเลย
เขาไม่เห็นมันมาแถวนี้ นี่บอก
สำคัญ
เอาไปลองเหมือนกันนะ
มันแม่นั่นน่ะมาแล้วลุง มึงเจ้าหัวเจ้าหนักไม่ใช่
นี่อยู่กันที่นี่ อยู่คนเดียวกันหรือเปล่า ปลาบ่
มันมาแบ่งเงินลูกเป็นเขตเป็นขั้น
นี่เหลือต้องก้นโด่งเบิด
เห็นตันไง
อืมเนี่ย
เห็นตัน
มาพี่น้องมา
แล้วป้าบางทีกินยัง
มาเบิ้งคอยกินข้าวไหม
ข้าวเจ้าก็ได้ไหนข้าวเจ้าก็ได้นะ
เข้าไปจากว่า
เดี๋ยวผมอิ่มนะ
เออเขาก็ทำอะไรไป
ตัวนี้แล้วก็ใจบ่กินก็ได้เอาเข้านะกินข้าวตัวแล้ว
เออ
โอ้สองตัวเลยเอานะ
อืม
มันขึ้นมาค่ะคุณลุง
ได้พาไปลงคลิป
มาทางนอกนั่งที
นั่นคือประธานเขา
เสือ
ลุงพันก็จะว่าลูกสาวเรียกย่ามา อืม
ตอนนี้ เอฟ ซี เขาบอกว่าลูก
มามา
ขอบคุณหลาย
มา
พอมากินน้ำกัน
มากินข้าวซ้ำตายนะ
ว่าผมอยู่ร้อยเก้าปีเลยลุงไม่อยู่น้อยแล้ว
โอ้นี่ไงอันเนี้ย
กินข้าวผัก
ผักกาดดอง
ไม่งั้นกินเลย
คิดว่าพุทราดองไม่ใช่แล้วนี่พุทราสดอยู่นี่
โอ้ยแบบนี้ขอบคุณหลาย
นะ
พอมากินน้ำกัน
มากินข้าวซ้ำตายนะ
ว่าผมอยู่ร้อยเก้าปีเลยลุงไม่อยู่น้อยแล้ว
โอ้นี่ไงอันเนี้ย
กินข้าวผัก
ผักกาดดอง
ไม่งั้นกินเลย
คิดว่าพุทราดองไม่ใช่แล้วนี่พุทราสดอยู่นี่
โอ้ยแบบนี้